สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านนะครับผม สิบหกจุดสามศูนย์ น วันเสาร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ พาชมบรรยากาศ ถนนหนทาง ภูมิประเทศ ในการปั่นจักรยานรอบบ่ายครับพี่น้องครับ ภูมิประเทศภูมิศาสตร์ ตำบลห้วยกะปิ จังหวัดชลบุรีครับ นะครับ ด้านซ้ายมือข้างหน้านี้จะเป็นสนามพารามิเตอร์นะครับ ตอนเย็นๆนะครับ ก็จะมีเนี่ยรวมตัวกันแล้วครับ นี่ครับ นักกีฬาพารามิเตอร์ ก็จะมารวมตัวกันที่นี่นะครับ เพื่อที่จะบินขึ้นข้างบนนะครับ บินไกลไปยังหาดบางแสนเลยนะครับ นี่ครับ สนามนี่ก็จะเป็นหมู่บ้านขึ้นใหม่นะครับ หมู่บ้านขึ้นใหม่ หมู่บ้านใหญ่นะครับนี่ นี่ครับ ที่น่าจะเป็นมณีรินนะครับเมื่อกี้ มณีรินปาร์ค โครงการใหญ่ครับ รอบบ่ายนี้ก็จะออก ถนนข้าวหลามนะครับ นะครับออกถนนข้าวหลาม แล้วซ้ายก็จะเส้น ไปมอเตอร์เวย์ครับ เข้ากรุงเทพ ฝั่งขวามือตรงข้ามนะครับฝั่งปั๊มเชลนี่ก็จะลง หาดบางแสน นะครับของฝากเพียบเลย ครับของฝาก หนองมนครับ ข้าวหลามหนองมน พาชมบรรยากาศปั่นรอบเย็นนะครับ รอบเย็นนี้ก็ชิลครับใกล้ๆก็จะประมาณสักสิบกิโลเมตรครับไปกลับ นี่ก็จะเป็นร้าน อาหารร้านกาแฟนะครับผม ร้านณชน นะครับ เรียบร้อยแล้วครับ เหยียบหินยางแบนเลยเรียบร้อย ไปไกลไม่ได้แล้วครับวันนี้ยางแบนใช่แล้ว เหยียบหินไปสักครู่ครับ ยางแบน ได้แค่สามกิโลเองครับวันนี้ พี่น้องครับเดี๋ยวต้องจัดการยางแล้วครับ ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านที่ติดตามนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ